นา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  โอ้ อยากบอกตัวเธอเหลือเกิ
บ้าจังเลยอ่ะ จะคิดทำไมอีกก็ไม่รู้
น
มันเป็นอุบัติเหตุ
ว่าใจฉันไม่เหมือน
ไม่ได้จงใจซะหน่อย
ดูอบอุ่นทุกครั้ง เมื่อเธออยู่ข้างฉัน บางครั้งยิ่งเคยแอบคิดถึงเธอ แปลกใจตัวเองเหมือนกัน
เมื่อตอนเย็นรู้สึกว่าจะมีไข้อ่ะ
นี่ตัวฉันรักเธอแล้วใช่ไหม
ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
มีสิ่งหนึ่งที่รู้ คือเธออยู่ในใจ เป็นเหมือนใครคนหนึ่งที่สำคัญ อยากให้เธอได้รู้ความจริงบางสิ่งในใจ เก็บเอาไว้ข้างใน เพื่อรอเวลา อยากให้เธอนั้นคิดตรงกันใจผูกพันใจ จากวันนี้เรื่อยไป จะมีแต่เพียงเธอ
คุณย่า
แปลกใจตัวเองเหมือนกัน นี่ตัวฉันรัก
ย่าภูมิใจในตัวแกอาทิตย์
ผมคิดถึงคุณย่าครับ
แต่ย่ายังมีห่วงอยู่อย่าง
ในใจ
บอกผมมาเถอะครับห่วงนั้นคืออะไรผมจะจัดการให้ครับ
ดรุณี ย่าฝากดรุณีให้เจ้าดูแลด้วย นี่เป็นคำขอครั้งสุดท้ายของย่า
คุณย่า
รับปากกับย่าได้ไหม
ได้ครับ
จากวันนี้เรื่อยไป
พี่อาทิตย์คะ
คุณตุล
นี่คือและวันที่งดงามเกิดจากรักนั้นคือความสุขในหัวใจ
อยากบอกตัวเธอเหลือเกิน ว่าใจ ฉันไม่เหมือนเมื่อก่อนนั้น ดูอบอุ่นทุกครั้ง เมื่อเธออยู่ข้างฉัน บางครั้งยังเคยแอบคิดถึงเธอ อยากให้เธอได้รู้ความจริงบางสิ่งในใจ เก็บเอาไว้ข้างใน เพื่อรอเวลา อยากให้เธอนั้นคิดตรงกันใจผูกพันใจ จากวันนี้เรื่อยไป อยากให้เธอได้รู้ความจริง ให้เธอได้รู้ความจริง
คุณตุล
มีสิ่งหนึ่งที่รู้ คือเธออยู่ในใจ เป็นเหมือนใครคนหนึ่งที่สำคัญ อยากให้เธอได้รู้ความจริงบางสิ่งในใจ เก็บเอาไว้ข้างใน
โอ้ย น้องนี
ยังไม่หายดีลงมาทำไมล่ะคะ
พี่อึดอัดนะที่ต้องนอนตลอดทั้งวันทั้งคืน เมื่อคืนนี้ พี่ฝัน
ฝันถึงยายตุ่นใช่ไหมคะ
น้องนีรู้ได้ยังไง
คนเราอ่ะถ้ารักใครคิดถึงใครก็จะเก็บเอาไปฝัน
แต่ว่าที่พี่ฝันน่ะมันไม่
เดี๋ยวนี้จะเอาไปโทรทางไกลหายายตุ่นค่ะ เขาจะได้ไม่หลอกเก้อว่าพี่อาทิตย์ไปหา
พี่คิดว่าไม่จำเป็นต้องโทรก็ได้นี่ นี่นะ
โทรสิคะ นี่ไม่อยากให้ยายตุ่นเขาน้อยใจไปกว่านี้ ถ้าเขารู้ว่าพี่อาทิตย์ถูกงูกัดจนเกือบตาย บางที ความเป็นห่วงอาจจะทำให้หายโกรธก็ได้ ฉันอยากจะพาพี่อาทิตย์มาปรับความเข้าใจกับเธอในวันเสาร์
ก็วันนี้ละสิ
หวังว่าคนรักสองคนจะคืนดีกันได้ โกรธกันน่ะไม่มีความสุขเท่ารักกันหรอกนะจ๊ะยายตุ่นจ๋า
เอ๊ะ หรือว่าเราควรจะคืนดีกับเขา สวัสดีค่ะ
นี่พี่เวพูดนะ วันนี้ว่างไหมพี่จะชวนไปดูหนังหน่อยนึง
วันนี้เหรอคะ อืม คงไม่ได้อะค่ะเพราะว่า ตุ่นนัดกับเพื่อนไว้นะคะพอดีมีธุระกันจะไปข้างนอกกันนะคะ
นัดกับใครอ่ะผู้หญิงผู้ชาย
<laughs> เพื่อนผู้หญิงค่ะ
จริงหรือเปล่าแน่นะ
อืมจริงๆสิคะตุ่นจะโกหกทำไมล่ะคะ แต่ถ้าเป็นวันอื่นนะได้เลยนะคะเป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้ก็ได้ค่ะตุ่นยังว่างอยู่
สายไม่ว่างเลยค่ะ
พี่ลองอีกทีได้ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างวะ
<laughs> ก็ไม่มีใครเป็นอะไร
ฉันหมายความว่าคุณนีเนี่ยโทรถึงเพื่อนแล้วเพื่อนว่ายังไงบ้าง
แหมถามอย่างนี้สักทีแรกก็รู้เรื่องกันไปแล้วคุณนีน่ะโทรไม่ติด
แจ๋ว
จ๋าแม่
อ้าว
ฉันไม่ได้เรียกแกฉันบอกว่าแจ๋ว
ก็นั่นมันชื่อหนูอ่ะ
ฉันไม่ได้เรียกแกกันแล้วกัน เฮ้ย เจ้าประคุณขอให้คุณนีติดต่อเพื่อนไม่ได้ตลอดไปเถิด
<laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกแม่แก้ว สูตรยาของฉันเนี่ยมันชะงัดนักโปะทีเดียวมันก็หายพอหายปุ๊บนะเขาก็ต้องไปหากันที่กรุงเทพอีกอะ
โอ้ แล้วจะมีวิธีไหนไหมวะที่ทำให้คุณอาทิตย์หายช้า
มี
ทำไงวะตะเกรง
ก็ให้งูกัดอีกทีสิคราวนี้หายช้าแน่ๆเลยนะ
มันจะบ้าเหรอฮะ
ยาของลุงเกรงนี่เยี่ยมจริงๆเลย
พี่อาทิตย์เป็นไงบ้างคะ
พี่ยังปวดนิดหน่อยอ่ะ นี่พี่พยายามจะลุกเดินนะ โอ้
ค่อยๆค่ะ
โอ้ย
อุ้ยถ้ายังเดินไม่ไหวก็อย่าฝืนสิคะ
คือ พี่ไม่อยากเป็นภาระของใครอ่ะ พี่เกรงใจ
ทุกคนในบ้านนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นนะคะ มีพยายามโทรศัพท์ติดต่อยายตุ่นแล้วนะคะ พี่อาทิตย์สบายใจได้ค่ะยายตุ่นจะต้องรู้ค่ะว่าทำไมเราถึงยังไม่ไปหา
พี่คิดว่า
ถ้าขาของพี่อาทิตย์หายดีเมื่อไหร่นะคะเราจะไปกันทันทีเลยค่ะ พี่อาทิตย์นั่งตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนี้จะลงไปดูสวน
พี่ไปด้วย
อย่าเพิ่งเลยค่ะพักให้หายก่อนเถอะนะคะ
งั้นไปแค่ที่ระเบียงกล้วยไม้ก็ได้พี่อยู่แต่ในห้องนี่มันอึดอัดมากเลยอะ
ค่ะ
โอ้ย โอ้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 
โอ้ย พี่อาทิตย์อย่าทิ้งน้ำหนักมาตรงนี้มากสิคะมีรับไม่ไหวอะ
จ้า
ตะเกรง
หืม
เนาะดูนั่นสิ
เฮ้ย แปลก
อ้าวแปลกตรงไหนวะ
เนี่ย ขาคุณอาทิตย์เนี่ยน่าจะหายแล้วนะแม่แก้ว มันไม่น่าต้องประคองปีกกันถึงขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ยพิษงูนี่อาจจะแรงมากก็ได้นะ อ๋อหรือว่ายาที่แกให้คุณอาทิตย์เนี่ยอาจจะอ่อนเกินไปมั้งตะเกรง อะไร
<laughs> แม่แก้วแม่แก้ว นี่แหละผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายเท่านั้นย่อมจะรู้ใจกันแม่แก้วอาจจะไม่รู้หรอก
อะไรวะพูดแปลกๆตะเกรง
<laughs>